ไป
ตัวใหญ่ด้วยเออเอาไป
นี่ครับปลาดุกครับ เบา เต็มเลยครับปลานิลครับโอ้โห สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเอกไดวิ่งครับแล้วก็
ขอจำบวชครับ
น้องพอดจำปวน แล้วก็คุณแม่ น้องพีทจอมป่วนเหมือนกัน <laughs> เออ วันนี้วันเกิดของเอกไดวิ่งนะครับวันที่สิบหกพฤษภาครับวันนี้ก็วันดีครับเดี๋ยววันนี้จะพาครอบครัวไปปล่อยปลานะครับก็โทรบอกพี่จ๋าเรียบร้อยพี่จ๋าเอาปลามาส่งที่เขื่อนลำพะเพิงเรียบร้อยนะครับ ก็สั่งปลามาแล้วก็เอามาปล่อยที่เขื่อนลำพะเพิงนะฮะไปเดี๋ยวไปปล่อยปลากันครับพี่น้อง จัดไปครับไปน้ำพอดลุย สวัสดีครับ <laughs> ตอนนี้ก็ถึงเขื่อนลำพะเพิงแล้วนะจอดรถไว้นี่ เดี๋ยวเราลงไปปล่อยปลาข้างล่างนู่นพี่จ๋าเอารถลงไป ข้างล่างนู่นเรียบร้อยแล้วไป
ดี
อ่าวันนี้ก็วันเกิดผมแล้วก็
พี่กุ้ง
วันเกิดพี่กุ้งด้วย
ครับไปด้วยกัน
อ่ามาส่งปลาแล้วก็ ร่วมทำบุญปล่อยปลาไปด้วยกัน
ครับ
นี่ครับปลาของเราก็จะมีปลาอะไรบ้างครับพี่กุ้ง
มีปลานิลจิรดา
ปลานิลจิรดาส่วนมากจะเป็นปลานิลจิรดา
ปลานิล ปลานิลแปลงเพศ
อ่าแล้วก็ปลานิลแปลงเพศที่รู้ๆกันคือปลานิลหมันนั่นแหละใช่ไหม
ปลาใน ใช่ครับปลาใน
ปลาใน
ปลาสวาย
ปลาสวาย
ปลาบึก
ปลาบึก
ปลาแรด
ปลาแรด
แล้วก็ปลาดุกบิ๊กอุยครับ
ปลาใน
ปลาดุกบิ๊กอุยด้วยครับ
อ่า บิ๊กอุย
ครับ
นี่นะครับทั้งหมด ทั้งหมดทั้งมวลอยู่ในนี้
ครับเจ็ด
กี่กี่ถุงพี่
เจ็ดสิบเจ็ดสิบสี่หรือเจ็ดสิบห้าผมไม่แน่ใจ
เจ็ดสิบห้า
ครับประมาณนะครับ
นี่นะครับปลาทั้งหมด เจ็ดสิบห้าถุงเดี๋ยวเราเอาปล่อยลงเขื่อนนะฮะเขื่อนลำพะเพิงนะครับหมายธรรมชาติ หมายนี้อ่าผมดำยิงปลาบ่อยแต่มันไม่มีปลาพวกปลานิลนะฮะส่วนมากมันจะมีแต่ปลาชะนักหรือปลากระสูบนะครับปลาชะงักปลาชะงักภาษาพื้นที่เขาเรียกปลาชะงัก ปลากระสูบปลาชะโดพวกเนี้ยก็เลยเอาปลานิลมาปล่อยบ้าง จะได้มีปลานิลให้พี่น้องหากัน โอเคตอนนี้ก็ยกปลาลงรถเรียบร้อยเจ็ดสิบห้าถุง ทั้งหมดทั้งมวล สำหรับพันธุ์ปลานะครับใครที่สนใจอยากได้พันธุ์ปลาก็สามารถติดต่อพี่กุ้งพี่จ๋าได้ อ่าจะเป็นฟาร์ม
วิไลวรรณฟาร์มค่ะ
ชื่อวิไลวรรณฟาร์มนะครับที่อยู่โคราชนะครับสามารถส่งไปทั่วโคราชเนาะพี่กุ้งพี่กุ้งเนาะ
ทั่วโคราชค่ะ
สั่งสั่งปุ๊บนี่ส่งปั๊บ ส่งโคราชครับมีปลาทุกอย่างครับให้เราเลือกว่าจะเอาปลาอะไรไปปล่อย เราเอาไปเลี้ยง ปลาปลาอะไรโทรมาสอบถามพี่กุ้งได้เบอร์พี่กุ้งครับ
ศูนย์แปดหก
ครับผม
สามห้าห้า หกเก้าสองสองครับ
ครับผมใครที่อยากได้พันธุ์ปลาไปปล่อยไปเลี้ยงก็สามารถโทรสั่งได้นะครับส่งถึงบ้านเด้อ
ครับพิ พิกัดฟาร์มอยู่ที่
จอหอป่ะ
ถนนเลียบคลองชลประทานหลังวัดบ้านกูดครับตำบลจอหออำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาหลังโรงยางมิชลินบิ๊กโปบายพาสครับลงมา ห้าร้อยเมตรถึงเลยครับ
โอเคสำหรับวันนี้เอกไดวิ่งก็สั่งจากวิไลวรรณฟาร์มมา ทุกปีครับมาปล่อยวันนี้ก็มาปล่อยเขื่อนลำพะเพลิง สาเหตุที่เอามาปล่อยก็เพราะว่าปลานิลที่เนี่ยมันไม่มีเราก็เลย จัดให้มันมีสักหน่อย <laughs> จะได้มีปลาให้เราหากินไปลุยกัน เอาเลย ไป ไปไปอยู่ในร่มไปร้อนไปลูก ไปดู โอ้นายยังไม่ออกว่า นี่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 
โอ้ สวยงามด้วย
อ่า สวยงามดูไปกองกันอยู่ก้อนหินข้างล่างนู่น
ถ่ายรูป
นู่นเต็มเลย
เยอะเข้าไปเลย
อืม ไป ไป
ตัวใหญ่ด้วยเออเอาไป ปล่อยรวมปล่อยกัน
<laughs> มันเป็นไรหน่อย
นี่ปลาบึก
นี่ปลาบึกครับไหนให้พี่น้องดูก่อน
เอา
นี่นะครับปลาบึกครับ อ้าวพ่อมาปล่อยเร็วเร็วให้พ่อปล่อย
ตัวใหญ่
ให้นายปล่อยเลยเอาไปปล่อยปล่อยนู้น
ไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่เขามาเหมาไปหมดเลยตอนนั้นมีอยู่เกือบสามร้อยตัว
ปล่อยลงไป เออไปเลยไปอยู่น้ำลึกนู่นโอ้ลงน้ำลึกเฉยเลยนู่นน่ะ
ปลาบึกมันจะหนีไปก่อนนะ
<laughs> โอ้นี่ลงน้ำลึกไปเฉยเลยปลาบึกครับ
งงไหม
โคตรเยอะเลยพี่น้องโอ้ดีใจครับเห็นปลาหลายๆอนาคตจะได้มีปลาเยอะๆนะ ปลานิลครับ เต็มเลยมองไปไหนก็เต็ม นี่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 
สวายลูก
นี่นี่ นี่นะ
มันก็เหมือนปลาบึกกันเนาะ
โอ้ มีปลาดุกด้วยนะครับปลาดุกครับ ปลาในครับ แจ๋ว นี่สวายครับพี่น้อง
แล้วกุ้งยังเยอะอยู่ไหมครับพี่
เอ้ยเฮ้ยโอ้วิ่งลงน้ำลึกเฉย เอาถุงนั้นมาปล่อยลูก ถุงสุดท้ายแล้ว มาดึงไหวไหม โอ้โหเปียกหมดเลย หมุนหน่อยหมุนหน่อยหมุนถุงอ่ะ เออ
พวกปลาดุกปลาอะไรนี่ไม่ต้องหากินอยู่รอบขอบทาง
โอเคดึงเออ เออมามาปล่อยตรงนี้มาปล่อยตรงนี้ใกล้ๆนี้
มันไม่กล้าลงน้ำอยู่ มันจะอยู่ให้
จับก้นมันอย่าไปดึงไงจับจับตรงนี้ไว้ก่อนเออเอายกก้นมันขึ้น เออให้ปลามันรวมอยู่ตรงปลายนี่แล้วก็ปล่อยดึงขึ้นปุ๊บมันก็จะออกดึงไปอย่างนี้เลยไปเลยสู่สู่
วันนี้ปล่อยสักกี่พันตัวเนี่ยว่าเป็นหมื่น
สันติภาพ เป็นหมื่น
ขอให้ได้เงินล้าน
เออโอเคภารกิจปล่อยปลาของเราก็เรียบร้อยนะครับวันนี้ก็ปล่อยไปหกเจ็ดเอ้ยเจ็ดสิบห้าถุงนะปล่อยไปเจ็ดสิบห้าถุง ก็น่าจะหลายหมื่นตัวอยู่ครับดูปลานะครับเต็มเลยมันยังไม่ยังไม่ปรับสภาพได้
มันเหมือนอยู่
เต็มเลย
เหมือนอยู่ในถุง
น่าจะถ่ายดูใต้น้ำนะครับ มาเลย นี่ครับปลาดุกครับ เบา เต็มเลยครับปลานิลครับโอ้โห พี่พอดไล่มันออกมา <laughs> เล่นน้ำใหญ่เลยเปียกหมดแล้วโอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณพี่กุ้งด้วยนะครับที่
ครับขอบคุณครับ
เอาปลามาส่งถึงที่เลยก็ทำบุญร่วมกันครับ
เกิดวันเดียวกันพี่
เออกันวันเดียวกันด้วยก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ
ครับเหมือนกันครับ
กิจการรุ่งเรือง
ครับผม
อ่ะ
ขอให้พี่เอกมีความสุขเหมือนกันครับทำกิจการการเรียนรุ่งเรืองคิดหวังสิ่งใดสมประการนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับครับผมครับขอบคุณครับ
ครับ ครับผมขอบคุณมากครับก็ปล่อยปลาไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ครับผม
อนาคตให้มันใหญ่ก็ช่วยกันดูแลครับปลาเล็กปลาน้อยก็อย่าเพิ่งอ่าจับมันคือตาข่ายเล็กๆอ่ะ อย่าเพิ่งใส่ ก็รอให้มันโตก่อนสักปีนึง เราจะได้มีปลานิลปลาพวกนี้ไว้หากินที่เขื่อนบ้านเราเนาะเขื่อนลำพระเพลิงอ่ะ โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่พี่พอดว่าสวัสดีครับ เอฟ ซี ก่อนเร็วสวัสดี เอฟ ซี ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ นี่ครับเจ้าของฟาร์มครับ
เหนื่อยค่ะเหนื่อย
เหนื่อยมากเลยเอาปลามา
อยากได้พันธุ์ปลาก็ ไปได้นะคะ วิไลวรรณฟาร์มค่ะเลียบคลองชลประทานหลังวัดบ้านกูด
เออเอาปลามาส่ง เอาปลามาส่งแล้วก็เอาปลาขนลงไปปล่อยเป็นเพื่อนด้วยขอบคุณหลายๆครับ
เหนื่อย ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ถึงจะเหนื่อย
อ่าถึงจะเหนื่อยแล้วก็ได้ทำบุญครับวันนี้อ่าขอบคุณ
เหนื่อย
พี่จ๋ามากๆเดี๋ยวเจอกันใหม่
ขอบคุณมากค่ะมีอะไรก็โทรมาได้
ครับผมใครสนใจปลาก็สั่งได้เด้อ